สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Lovely Anime นะคะ เย่เย่วันนี้นะคะทำไมพี่ถึงทำแก้มแดงหรือแก้มเขินหรือเปล่า ไม่ใช่แอบชอบผู้ชายคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวบ้าน ไม่ใช่บ้านสวยๆนะคะ นั่นก็คือบ้านเนซึโกะจังเย่เย่มันนึกว่าน่าจะน่ารักแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะอ้าวรถหาย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะ บินไปดูในสตูดิ ดูบ้านของเนซึโกะจังในสตูดิโอตอนนี้เลยนะครับว่าไปที่ ปราสาทนะคะปราสาทอยู่ตรงนี้โอเคว้าว Oh my gosh ทำไมเกม Sakura School Simulator ถึงใจดีวันนี้ อยากได้มานานแล้ว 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 เฮ้ยพี่ตื่นเต้นนะทุกคน อันนี้เป็นร้านอาหารเคาน์เตอร์ มันจะมีร้านเคาน์เตอร์เยอะมาก ร้านขายขนม เป็นหนมเค้กแล้วก็ เป็นรูปหัวใจช็อกโกแลตวาเลนไทน์นะคะ ขนมจีน เอ้ยไม่ใช่ขนมญี่ปุ่นนะ แล้วก็เป็นไก่นะคะ เป็นไก่ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารชาบู นี่ก็คือส้มแล้วก็แตงโมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอันนี้ ก็คือกระเป๋าของเนซึโกะจังเฮ้ยมันทำไมใจดีจังเลยอุ้ยมีอะไรข้างหลังหรือเปล่า โอ้โห เขาใช้อะไรข้างหลังอ่ะทุกคน ก็สวยอยู่เนาะ อันนี้เขาเอาไอแท่งอ่ะเนี่ยแท่ง แล้วก็เนซึโกะจัง ถือล่งนะคะ ไม่ใช่ล่งธรรมดานะ ก็คือเป็นบ้านนะคะทุกคน โอ้โห อันนี้ก็คือที่นอน นี่คืออะไรอ่ะทุกอันนี้ห้อง เก้าอี้แต่ง อันนี้เก้าอี้แต่งหน้านะคะทุกคน แต่งหน้า อันนี้เป็น ตู้นะคะอันนี้เป็นตู้สมุดนะคะ กระจกเป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็คือที่นอนเหมือนกันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีที่นั่งที่กินที่นั่งนะคะ หรือว่าที่เล่นอะไรก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็สามารถเลือกเป็น อาหาร ขอเป็น อาหารแบบนี้เลยนะคะ โอเค อิ่มแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า โอ้โห อันนี้เป็นที่นั่งชิลๆอยู่ข้างนอก โอ้โห ดอกไม้ก็สวยสวยอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองกระโดดว่ามันจะสูงหรือเปล่า กระโดด ว้าวโห กระโดดเกลี้ยงเลย มีต้นไม้ด้วย แล้วก็มีเสาไฟ นี่ อันนี้ก็คือบันได อันนี้ มีบ้านหลังหนึ่งนะ มีบ้าน หลังนี้เลยหลังนี้นะคะ โอ้ my gosh อันนี้ก็เป็นที่นั่งสอบ ที่นั่งนะคะ นี่คือ ทีวีเหรอ ไม่แน่ใจเลยทุกคน ตู้สมุดนะคะทุกคน ต้น เดินลงมา อ้าวติดบั๊กพี่ติดบั๊ก เว้ย เฮ้ย เอ้ยอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเนซึโกะเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาชั้นแรกเลยชั้นล่างเลยนะคะนี่ก็คือรองเท้านะคะส่วนสีขาวค่ะสีขาวแล้วก็สีดำเนี่ยมันจะเป็นขาใช่ไหมขามันจะเป็นถุงเท้านะคะทุกคนส่วนสีชมพูเนี่ยสีชมพูเป็น ชุดนะคะทุกคน สีขาวแล้วก็สีแดงนะคะเป็นเข็มขัดนะคะทุกคนเข็มขัด อุ้ยอุ้ย ส่วนสี ชุดสีดำเนี่ยเป็นชุด ชุดเวลาที่เนซึโกะใส่ตลอดมานะคะ นี่ไงส่วนสีส้มเนี่ยนางเป็นอสูรนะคะทุกคน นางเป็นอสูรแล้วไม้ไผ่เนี่ยโดน ข้าไม้ไผ่แล้วก็สีชมพูข้างบนที่สุดเนี่ยก็คือโบนะคะทุกคน พี่ชอบดูดาบพิฆาตอสูรตลอดเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือ กระเป๋า อ้าวจะต่อยอีกแล้วนะ อันนี้มันมีบ้านหลังหนึ่งนะคะทุกคนพี่ดีใจ เอ้ยดีใจอะทุกคนอ้าวนายพูดนายคุยอะไรเนี่ย โอเค ก็ดีใจอ่ะ เฮ้ยอันนี้อ้าวเนซึโกะตามองใครอ่ะหน้า เขา แปลกๆแต่นางก็น่ารักอยู่นะทุกคนแก้มจนแดงเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอเค โอเคเดี๋ยว นี่ก็คือบ้านหลังใหม่เหรอ โอ้ยเนซึโกะอ๋ออันนี้พี่ก็จะทำคลิปละครสั้นเรื่องว่าดาบพิฆาตอสูรดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่าแต่มันหาย ดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่าทุกคน อันนี้นะคะพี่ก็จะทำเรื่อง ละครสั้น FC เรื่องว่าดาบพิฆาตอสูรก็ได้นะคะเอาช่องมาจากไหนเนี่ย นั่นก็คือเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคนเอการีน่าพีวายมาจากไหนเนี่ย นี่ก็คือเนซึโกะจังเอาอันนี้เป็นอะไรอันนี้ไม่เป็นอะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยว เราจะนอนที่นี่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน กินข้าว เฮ้ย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 มีอีก มีช่องพี่เคยดูช่องของแต่ละคน ว้ายที่ อาบแดด ที่นั่ง ข้างหลังคืออะไรวะข้างหลังอะ โอ้ my god ห้องน้ำโถส้วมเลยเหรอเนี่ย ปิดไว้ โอเค โหลด โอเค เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ข้างนอกเหมือน ข้างหน้าเหมือนเดิม ว้าวนี่ก็โกดีใจจังเลย ดีใจจังเลยอะทุกคน ดีใจจังเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน โอเค โอ้ยจะเข้ายังไงอะ เราสามารถเข้าหน้าต่างได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกินข้าวอยู่ เดี๋ยวกินข้าวอาหารอะไรดี กินชาบูดีกว่า ชาบูอยู่ไหน โอเค กินเลย ชาบู นี่ก็คือซูชินะคะทุกคน ว้าว เอาเฮ้ย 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 คลิปก็จบแล้วนะคะทุกคน เอ้ย ยังไม่จบ <laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านต่อ เอ้ย คลิปก็ โอเค ลืมไป โอเค เป็นรั้วเหมือนเดิม คลิปก็จบแล้ว เดี๋ยว ขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อน ขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค ยืนอยู่ข้างบนสุดนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะต่อยเหรอ จะต่อย ถ้าต่อยเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อยออกก่อน โอเค เอาต่อยออกแล้วนะคะ คลิปก็ โอเค คลิปก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบบ้าน ถ้า โอเค คลิป โอเค มีแค่คลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบดูอนิเมะหรือดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างนั้น ดาบพิฆาตอสูรหรือ ดาบพิฆาตอสูรหรือการ์ตูน ธรรมดาหรือการ์ตูนอนิเมะอะไรก็ได้ การ์ตูนญี่ปุ่น อะไรอย่างนั้นแหละ โอเค คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากคอมเมนต์ก็สามารถกดไลค์ได้เลยนะคะ โอเค คลิปก็ จบคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เบลล่าด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายไปแล้ว